หวิดเสียชีวิต เอ๋อัจฉรา เผยภาพใบหน้าร่างกายบวมเป่ง หลังโรค SLE กำเริบ ทำเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับตกอกตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ภายหลังจากที่อดีตนักแสดงชื่อดังของช่องเจ็ดอย่างเอ๋อัจฉราทองเทพ ได้โพสต์ภาพในเฟซบุ๊กส่วนตัว เผยให้เห็นใบหน้าและขาที่บวม พร้อมข้อความระบุว่า ถ่ายวันที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที SLE กำเริบทั่วร่าง หน้าตาลดบวมบ้างแล้ว ตามองเห็นชัดเจนแล้ว ปวดแสบปวดร้อนลดลง นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ข้อความว่า เอ๋กลับมาแล้วค่ะ รอดชีวิตแบบหวุดหวิดอีกรอบ สี่สิบสอง วัน บนเตียงผู้ป่วยมาเป็นแพ็กเกจพร้อมกันเลย ก่อนติดแฮชแท็กสารพัดโรค อาทิ หัวใจวายเฉียบพลัน เส้นเลือดตีบ ไตวายเฉียบพลัน เนฟโรติก SLE กำเริบทั่วร่าง ลำไส้อุดตันอักเสบ ความดันสูง ขาเน่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง และรายชื่อคุณหมอที่รักษาพร้อมข้อความว่า กราบขอบคุณทีมหมอทั้งเจ็ดท่านที่ต่อชีวิตให้เอ๋อีกรอบนะคะ ขอบคุณน้องๆพยาบาลทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนติ๊ก อังคณา อินทจันทร์ เฝ้าที่โรงพยาบาลตลอดเกือบสองเดือน ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วค่ะ งดเยี่ยมนะคะ เอ๋ไม่มีภูมิ กลัวติดโควิดด้วย การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด ทานอาหารที่มีประโยชน์ ฝึกเป็นคนคิดบวกนะคะทุกคน ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจเอ๋อัจฉรากันอย่างมากมายเลยค่ะ